ครับพ่อแม่พี่น้อง พี่พี่เพื่อนเพื่อนพี่ป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนครับมาจิบกาแฟดำ ยามเช้ารอบที่สองกับทิดโยอีก เช่นเก่าเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กาแฟดำขนมปังยามเช้านะครับ สำหรับเช้าวันอาทิตย์ครับ หลายท่านอาจจะได้หยุด หลายท่านก็อาจจะต้องทำงานกันต่อไปแล้วแต่ บท ภาระ แล้วก็หัวโขนที่เราสวมใส่อยู่ ต่างคนต่างมีภารกิจ เกิดมาเพื่อทำหน้าที่ของตัวเอง ให้ครบสูตรครบเด็ด ใครที่ไม่ได้ทำอะไรก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเฮงปังๆกันทุกท่านทุกคนนะครับสำหรับผมก็มีภารกิจ แล้วก็มีหัวโขนมีหน้ากากที่ต้องสวมใส่ในการทำงาน เพื่อ